สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านครับผมพี่น้องสวัสดีครับ <laughs> ฉีดพ่นน้ำหมัก อี เอ็ม คือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย วันนี้เป็นวันที่สี่ของรอบที่สองพี่น้องครับ วัน อาทิตย์แล้ววันนี้ มาได้สิ้นเดือนแล้วครับ อาทิตย์หรือจันทร์หรอวะ <laughs> ไม่แน่ใจ นี่ครับพี่น้องปลายสายอยู่นู่นครับ คนเดียว รถจอดที่เดียว เดินสายยาวๆครับพี่น้องครับ นี่ เป่าปู้ปู้ น้ำหมัก อี เอ็ม Super เองครับพี่น้องผม ฉีดบำรุงต้นยางรอบนี้ผมใส่ไตโคเดมาผสมมะนำ ไตโคเดมา กำจัดเชื้อราในสวนยาง ทางใดที่ลองใส่เบิ่งครับพี่น้องก็ มันก็เป็นในแต่ว่ามันจะได้ผลบ่ไตโคเดมาเนาะ <laughs> แต่แบบ ไตโคเดมาทำเอง ยายเราเห็นไว้ให้ แต่โคเดมาตัวช่วยในการกำจัดเชื้อราครับพี่น้องครับ ส่วน อี เอ็ม เราก็ใช้บำรุงพี่น้อง บำรุงกันไปครับ อืมอันนี้น้ำหมูนี่ไหม เขาพ่อจีบเราผลของขี้งี้ อย่าเด้ออย่าเด้อ เลยก็มีอยู่เด้อ ตอนไรไงเพิ่นแหละมันจะยางยางสามหรือเปล่าบ่แน่ใจ <laughs> เขาไงพ่อกี่แล้วเตะทำแขนนี่พี่น้องเอ้ย เอาหดเขาเนี่ยเตะเขาไง นั่นแหละครับฉีดขึ้นข้างบนนั่นแหละ ตามง่ามตาม กิ่งก้านหมดแหละให้มันหอดวะเอาเอาที่สูงทำสูงได้พี่น้องเนาะ <coughs> เสียงแหบ ปากพวกใครนิ่งหมดได้พี่น้อง <laughs> ตึงสีตึงไทย ครับฉีด ลงตามโคนตามพื้นดินนี่แหละครับ นี่ขึ้นลำต้นนู่นครับหอดงามหอดหยังพุ่นละ ตัวงามนี่เป็นแหล่งสะสมเชื้อราดิ ก็ใช้น้ำหมักใช้ไตรโคเดอร์มาเนี่ยนะครับกำจัดเขา หวังว่าจะได้ผลเนาะ <laughs> ครั้งแรกที่ทดลองใส่พี่น้องครับ นี่ใส่ถุงขี้ไก่ด้วย รอบนี้ก็ มือที่สี่แล้วครับพี่น้อง วันที่สี่ในการฉีดพ่นแล้ว โอเคครับผม ลาพี่น้องไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ